สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF125 EP นี้เป็น EP 5 ข้อมูลใน EP 5 นะคะ เราจะมาเชื่อมต่อรักแร้แล้วก็ถักตัวเสื้อวนวงกลม อธิบายก่อนที่เราจะเริ่มต้นเชื่อมรักแร้นะคะ ลักษณะชิ้นงานเราออกมาจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะ เราจะได้จำนวนทั้งหมด 12 ลาย เวลาเรานับก็นับจากมุมรักแร้ข้างหนึ่งไปหาอีกข้างนะ ด้านหน้า นับแถวบนสุดค่ะ จะได้ 6 ลาย หน้าขวาหน้าซ้ายได้อย่างละ 6 12 บวก 6 บวก 6 นะคะ ได้ 24 24 คูณ 4 4 ตัวนี้คืออะไร 4 ตัวนี้คือความกว้างนะคะ ความกว้างของลายตัวนี้ 24 คูณ 4 เราจะได้ 96 เซน ทีนี้เวลาเราเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ จะเพิ่ม 3 ห่วง 3 ห่วงต่อ 1 ลายทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้เสื้อตัวนี้ใส่สบาย ถ้าเราไม่เพิ่มห่วงเวลาใส่ตรงใต้รักแร้มันจะตึงนะคะ ทีนี้ถ้าของเราตอนที่เราจะเชื่อมต่อเราบอกว่าอยากได้หน้าอกมากกว่า 96 เซน เราก็สามารถขยายเพิ่มได้ เวลาเราจะขยายเพิ่มนะคะ 3 ห่วงคือ 1 ลาย นั่นแสดงว่าถ้าเราต้องการเพิ่มเข้าไป 3 ลาย เราก็เอา 3 คูณ 3 ก็คือ 9 ห่วง ของต้นแบบจะเพิ่มแค่ 3 ห่วงนะ ความกว้างของแขนเราก็นับจำนวนของลายตรงแขนออกมาว่าได้เท่าไหร่ ของต้นแบบได้ 9 นะคะ 9 คูณ 4 ได้ 36 เส้นทะแยงตรงนี้ได้ 18 เซน เวลาเราถักเสร็จแล้วรีดนะคะ มันสามารถยืดออกมาได้อีก จุดที่เราจะเชื่อมต่อ เราจะเริ่มเชื่อมต่อตั้งแต่มุมทางนี้ มาชนกับด้านหลังที่เรามีการขยายเพิ่ม วิธีถักขยายเพิ่มตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ EP 4 ความสูงตามชอบค่ะ ถักเรายังถักพลิกกลับไปมาเหมือนเดิมนะ และจุดที่เป็นด้านหน้าตรงเป็นสาบเสื้อเราก็ถัก double crochet 5 ตัวเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราเริ่มถักมา เราเริ่มถักมานะคะ จนมาถึงตรงนี้จุด marker ลายมันจะเป็น double crochet เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม 3 ห่วงนะคะ โซ่ 3 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง ถัก 3 ห่วงค่ะ ข้างละ 3 ห่วงต่อ 1 ลาย ลายตรงนี้จะเป็น triple crochet พันหัวเข็ม 2 ครั้ง แถวที่เราเชื่อมต่อจะเป็นแถวที่เราทำตัวโซ่ตัวนี้ ลายไม่ต้องมีการขยายแล้วนะคะ นับจากแถวนี้ พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แทงลงไปตรงกลาง งานมันจะได้ออกมา3ห่วงต่อ1ลายแบบนี้ เหมือนกับชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ก็3ห่วงต่อ1ลาย เราจะไม่เชื่อมต่อด้านหลังนะคะ เราแทงด้านถูก ส่วนตรงนี้จะคือแขนเสื้อ เชื่อมต่อค่ะ ที่ช่องโซ่ตัวนี้ เราแทงไปตรงด้านบนนะคะ แทงดึง ผ่านออกมา ตรงนี้มันจะแทน double crochet แล้วเราก็ถักลายที่เป็นโซ่ โซ่5นะคะ เกี่ยวข้างหลังเพื่อดันออกมา แทงดึงผ่าน 1 2 3 4 แล้วก็5ข้าม2นะคะ แทงดึงผ่าน 1 2 3 4 แล้วก็5พอมาถึงตรงมุมที่มันชนกัน ถัก double crochet แล้วเราก็ถักลายต่อ ดันหลังเหมือนเดิมค่ะ ข้าม2ดึงผ่าน ถักไปหารักแร้อีกข้างหนึ่ง หลังจากที่เชื่อมต่อรักแร้อีกข้างหนึ่งไปแล้วนะ เราก็ถักวนมาชิ้นที่ถักอยู่ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ถักตามลายมา จนมาถึงมุมของด้านหลังฝั่งทางนี้ที่เรามีการถักเพิ่ม2ลาย 2 3 4 แล้วก็5จบงานนะคะ แทงลงไปตรงนี้ ตรงช่องโซ่ แล้ว ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ถัก triple crochet ค่ะ เพื่อถักตรงนี้เป็นห่วง ใต้รักแร้สองข้างเท่ากันนะคะ รักแร้ เพิ่มแค่1ลาย 2 3 พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ เป็น triple crochet พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จับตรงที่เป็นแขนเสื้อ แขนเสื้อเรามันจะวนมาชนกันตรงนี้พอดีนะคะ ตรงที่เป็น marker สีชมพู พันหัวเข็มนะ ตรงที่เป็น marker สีชมพู ถักด้านที่เป็นด้านโชว์งาน ถัก double crochet ออกมาค่ะ3ตัวนะ หลังจากถัก3ตัวเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่5ดันข้างหลัง ถักช่องโซ่เหมือนเดิม วนไปจนถึง ตรงที่เป็นสาบ แล้วตอนถักวนกลับเราก็ถัก double crochet วนกลับมา เดี๋ยวมาดูตรงใต้รักแร้ double crochet 8ตัว ถักซิงเกิลลงไปตรงนี้ก่อน ต่อไปเป็นโซ่5ซิงเกิลลงไปที่ช่องโซ่ช่องแรก ลายพัดมันจะอยู่ตรงกลางพอดี เราก็ถัก double crochet ค่ะ ลงไปในช่องทั้งหมด8ตัว ถ้าเราถักเพิ่ม2ลาย ช่วงจังหวะการลงก็จะเหมือนกันนะคะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า หก 7และ8พอได้ครบ8ตัว ทีนี้ถ้าของเราเพิ่มมากกว่า1ลาย ช่วงจังหวะการลงก็จะเหมือนกัน แล้วแขนจะอยู่ตรงนี้นะ เราเว้นแขนไว้ก่อนแล้วถัก เป็นเส้นตรงไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงเกิล โซ่5มันจะมาจบตรงนี้พอดีแล้วเราก็ขึ้นลายเราต่อ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วนตามลาย จนได้ความยาวของตัวเสื้อตามต้องการค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีจบงานตรงสาบเสื้อค่ะ วนพลิกกลับไปมา ลายมันจะได้ไม่เบี้ยว เวลาจบงานนะคะ มันจะมีอยู่3แถว แถวที่เป็นการถัก double crochet 8ตัว หลังจากถักตัวนี้เสร็จแล้ว ซิงเกิลลงไปในช่องค่ะ แล้วจบงานโดยการถักโซ่2สาบเสื้อนะตัวนี้นะ 2 3 4 5 สาบเสื้อจะเป็น double crochet 5ตัว แต่ตอนที่วนกลับ มันจะเริ่มจากโซ่2พอพลิกกลับมา ถัก double crochet 4ตัว โซ่นับเป็นตัวที่1สาบเสื้อก็จะถักอยู่แบบนี้นะคะ จนได้ความยาวของตัวเสื้อตามที่เราต้องการเลย แถวนี้ ไม่มีการถักโซ่ เราก็พันหัวเข็ม ถัก double crochet แล้วทำปุ่ม ปุ่มก็จะเป็นการแทงลงไปตรงกลาง ดึง ดันหัวเข็มยาวแล้วผ่าน คั่นด้วยโซ่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูวิธีจบงานแถวนี้ เพื่อที่จะเริ่มอีกแถวที่เป็นช่องโซ่ค่ะ แถวที่เป็นการถักลายปุ่มเวลาจบงาน หลังจากที่เราถักปุ่มที่8ตรงนี้เสร็จแล้วนะ เราถัก double crochet ได้เลยค่ะ5ตัว มันจะเป็นสาบเสื้อ ตัวสุดท้ายลงตรงด้านบนของโซ่2ขึ้นแถวต่อไปก็ถักโซ่2นะคะ แล้วก็พลิกกลับ พอวนกลับมา มันจะถักสาบตรงนี้อีก4ตัว รวมโซ่ด้วยนับเป็น5ตัว เราก็จะถักพลิกกลับไปมาแบบนี้ ให้ระวังตอนที่เราเริ่มต้นและสิ้นสุดแต่ละแถว สาบตรงนี้จะต้องมี5ตัวแบบนี้ และด้านข้างตรงนี้ต้องเป็นเส้นตรง ถ้าเราถักเริ่มงานแถวต่อไปมันก็จะเป็นโซ่ห้า เวลาเราจะถักโซ่เราก็ดูว่าลายตรงนี้มันโชว์ด้านบนหรือด้านล่าง ถ้าโชว์ด้านบนเราก็เกี่ยวหลัง นับไป2ตุ่มนะคะ ลงที่ปุ่มที่3แทงดึงผ่านด้านหลัง โซ่ห้า โซ่จะอยู่ตรงกลาง1ช่อง นับย้อนค่ะ1 2ลงตัวที่3โซ่ห้าและ double crochet ถักไปจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ ตรงใต้รักแร้ หลังจากที่เราถักวนตามลายงานก็จะเป็นแบบนี้ จุดที่เห็นตรงนี้จะเป็นแขน อันนี้เป็นใต้รักแร้ ถ้าเราเพิ่มมากกว่า1ดอกเราก็จะมีลายอยู่ตรงใต้รักแร้นี้เพิ่มขึ้น ให้เราถักตัวเสื้อวน จนได้ความยาวตามต้องการนะคะ แล้ว EP ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเก็บแขนค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ